อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูราก รากขดของทุเรียนนะครับ หมอนทอง ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือ รากขดของเขานะครับ เราต้องทำการตัดออกนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่ารากเขาม้วนตามก้นถุงเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองสองรากด้วยกันนี่ครับหนึ่งอันนี้สอง ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยนะครับ ทุเรียนมันจะไม่โตนะครับ แต่ถ้าเราตัดปลูกไปได้สักแป๊บหนึ่งเขาจะแตกยอดเลยนะครับ นี่อันนี้อันแบบนี้เราไม่ต้องตัดออกก็ได้นะครับ ตัดเท่าแต่รากแข็งๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาขาของรากรากแก้วครับ ต้นที่เขาเอามาเสียบยอดนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ เวลาซื้อ ถ้าใช้ดีเราใช้มือจับใต้ก้นถุงนะครับ ถ้ารู้สึกว่าแข็งๆหรือม้วนๆเราก็ควรจะเอาต้นอื่นนะครับ ไปเลือกต้นที่ไม่มีรากขดดีกว่า หรือไม่ก็เอามาแล้วก็ตัดทิ้งก็ได้นะครับ การปลูกไม่ต้องมีอะไรพิธีมากมายนะครับ นี่ขุดง่ายๆ แล้วก็ตั้งลงไปเลยนะครับ แต่สำคัญคือ อย่าให้ ถมดินลึกเกินไปแบบถึงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องพอดีปากปากมันนะครับ แค่เสมอเสมอนี้ก็พอ ไม่งั้นรากอากาศเขาหายใจไม่ได้ ต้นเขาก็จะตายนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดสองรากนี้ออกนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะแตกยอดหรือว่าจะเป็นยังไง อันนี้หมอนทองสูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ต้นนี้เขาแถมมาให้ เดี๋ยวจะทดลองปลูกดู ว่าต้นแถมเขาเนี่ยมี ประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่เราดูแลด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะทำการปลูกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดออก แล้วก็จะมาดูว่า อี พี ต่อไปต้นจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มาติดตามผลกัน ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ รอ อี พี ต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ